สวัสดีครับผมตั้มวิถีบ้านๆพากินพาเที่ยวนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนนะครับ นี่ครับ มาหาหน่อไม้นะครับ ก็เป็นหน่อไม้ ไผ่เลี้ยงนะครับ เป็นหน่อไม้ที่ ปลูกไว้นะครับ แล้วก็ ออกหน่อนะครับ ออกหน่อมาก็จะหาหน่อไม้ จากกอไผ่กอนี้นะครับ ก็ไม่ได้ออกไปไหนไกลนะครับ ก็อยู่ที่สวน ติดริมห้วยนี่แหละครับ ก็ วนเวียนอยู่แถวนี้แหละครับ ก็มี ของกินมาให้กินตลอดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้หน่อไม้กี่หน่อนะครับ ใน กอไผ่กอนี้ แต่ว่า อาจจะไม่เอาเยอะนะครับ เพราะว่า <laughs> กลัวกินไม่หมดนะครับ ก็มีเห็นอยู่หลายหน่ออยู่นะครับ เดี๋ยว มาขุดกันนะครับผม เห็นอยู่หลายหน่ออยู่ ใหญ่นะครับ อันนี้จะเป็นหน่อไม้ที่ เขาเรียกว่า หน่อไม้ลืมแล้งนะครับ เพราะว่าหน่อไม้อันนี้ครับจะออกตลอดปีนะครับ ก็จะเป็นกอใหญ่มากนะครับ เป็น แต่ว่า หน้าแล้งก็ได้กินนะครับ หน่อไม้อันนี้ แต่อันนี้ก็ได้กินเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะเอาอีกหน่อหนึ่งนะครับ หน่อนี้เป็นหน่อที่ ไม่ค่อยนั่นนะครับ เดี๋ยว เอานี้ก่อนหน่อหนึ่งนะครับ ได้ยินเสียงมาแว่วๆนะครับ <laughs> ไปปอกไปด้วยครับ นี่ครับก็เป็นวิถี ชีวิตของคน บ้านนอกนะครับ ก็ ไม่อะไรมากนะครับ ก็ ปลูกกอไผ่ไว้ ตามตลิ่ง ห้วยนะครับ ก็ พอมีหน่อมีอะไรก็ มาเอานะครับ มาเอาไป ทำกินนะครับ อันนี้หน่อใหญ่มากนะครับนี่ สุดยอดนะครับ นี่ครับ หน่อใหญ่มากๆ นี่หน่อไม้กอนี้นะครับ ส่วนอัน เดี๋ยวจะให้ดูอีกอันหนึ่งก็เป็นอีกกอหนึ่งนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นกอนู้นนะครับ ผมจะให้ดู นะครับ เห็นใบไผ่อยู่ เห็นไหมครับ เพื่อนๆเห็นไหม ใบใหญ่ๆนะครับ นั่นจะเป็น หน่อไม้ลืมแล้งนะครับ นั่นแหละครับ ใบใหญ่ๆเป็นกออยู่ตรงนั้น แล้วก็อยู่ตรงนี้อีกกอหนึ่ง นะครับ มีสองกอ โอเค ปอกใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ บางอย่างก็ไม่ต้องซื้อนะครับ อยู่ที่บ้าน ไม่เหมือนอยู่ที่กรุงเทพนะครับ ซื้อทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่ง อะไรอะไรก็ซื้อหมดนะครับ ที่กรุงเทพ ไม่มีอะไรที่จะไม่ซื้อนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็เอาไปให้ คุณแม่ทำกับข้าวนะครับ หรือว่าเอาไปต้มหรือทำอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวดูอีกก่อน โอเคครับ ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ก็ได้ตรงนี้สามหน่อนะครับ แล้วก็ได้หน่อไม้ลืมแล้ง มาหน่อหนึ่งนะครับ ก็เป็นสี่หน่อนะครับ ก็เดี๋ยว จะไปให้คุณแม่ ต้มหรือ แกง หรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ แต่คุณแม่จะทำให้กินนะครับ น่าจะได้ต้มด้วยนะครับ ดู โอ้ ไม่ต้องไปซื้อครับ เอาอยู่ที่บ้าน โอเค คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับมา หาหน่อไม้หรือว่ามาเอาหน่อไม้นะครับ ก็ ที่ริมห้วยที่ผมเคยมา ยกยอมาตกปลานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว อาจจะทำคลิปตกปลาอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพราะว่าเหยื่อของผมยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าจะเป็นคลิปไหนนะครับ เพราะว่าผมเอาเหยื่อมาก็ ตอนนั้นก็ตกไปก็ เหลือเยอะเลย ก็ไม่ใช่เยอะนะครับ ก็เหลืออยู่พอประมาณ พอตกได้นะครับ น่าจะได้สัก5ตัว6ตัวอยู่นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปไว้ด้วยครับสำหรับเพื่อนเก่านะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ให้การสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ ทั้งชมคลิปและหนังขายยาให้มาโดยตลอดนะครับ มาโดยตลอดนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับผมคลิปต่อไปเจอกันใหม่นะครับผม โอเคครับ ก็จะให้ชมบรรยากาศนะครับ ทั้งห้วยและสวนนะครับ ก็เดี๋ยว ชมกันแล้ว เดี๋ยวก็จะปิดคลิปเลยนะครับ นี่ครับชมบรรยากาศนะครับ ก็กำลังปรับปรุงนะครับ เนื้อที่สวนนะครับ เพื่อจะทำการเกษตรนะครับ ก็ส่วนหนึ่งก็ปลูกมะพร้าวปลูกกล้วยไปแล้วนะครับ แล้วก็จะ ขุดหญ้าคาตรงนี้ออกนะครับ ปกตินะครับหญ้าคาจะเต็มเลยครับ แต่ผมได้ออกไปแล้ว แต่ผมจะต้อง ขุดหญ้าคาออกอีกนะครับ ก็เดี๋ยว ใช้เวลาอีกประมาณ 3 เดือนนะครับ ถึงจะขุดหมดนะครับหญ้าคาตรงนี้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ยอมเสียเวลานะครับ 3 เดือน เพื่อที่จะให้สวนเรานะครับ กลับมา ทำ สิ่งต่างๆ ได้อีกหลายอย่างนะครับ นี่ผมก็ปลูกมะเขืออยู่นะครับ โอเค แล้วก็จะให้ดู ที่ห้วยนะครับลำห้วยนะครับ เป็นบรรยากาศลำห้วยขอนแก่นนะครับ ที่ อยู่ติดสวนผมนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม โอเค นี่เป็นบรรยากาศสวนของผมนะครับ นี่ก็จะสุมนะครับ สุมปรับ พื้นที่ให้ทำ อะไรได้อีกนะครับ ก็อาจจะมาทำกับข้าวอยู่แถวๆนี้นะครับ มาทำกินนะครับ สวนก็เริ่มจะเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ปรับไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ